สบายดีพี่น้องบรรยากาศยามแลงเลยจ้า ไปใส่แฮน เออ นางแอเพิ่นไปตักเอาน้ำ เฮือนแถวซีโรยเด้อพี่น้อง โอ้โหว่าเพิ่นเป็นหยังเพิ่นมาเอาอยู่แค่แม่หมอน บรรยากาศยามแลง นี่ก็นั่งตุยมาเอาน้ำนะแม่หมอนเด้อพี่น้องเด้อ เอาน้ำอยู่เฮือนตุย
สวัสดีจ้า มาสูบน้ำ
มาสุกน้ำ
สูบน้ำเมื่ออาบน้องเอ้ยอึดน้ำฮ้อนหลาย
เออ ห่อนนี่ได้เบิ่งในมะม่วงนี่คือก่อยลงก่อยลงเลยนี่ป้าจ้ะ
อืม
อืม
นั่นก็เหี่ยวเบิดแล้วมันฮ้อนหลาย
ห่อนก่อยลงก่อยลงเลยมะม่วงนี่ก็ได้ลายอันนี้เป็นหมากดกดก ลูกชายข่อยก็คูนดิน หมากเพชรเด้อพี่น้องนี่คนคูนคูนเบิด ตอนนี้ไปซื้อปุ๋ยมาใส่ ไปซื้อปุ๋ยมาใส่
มันก็เหี่ยวเบิด
นี่คนยงดิน นี่แมวน้อยแมวอันนี้นะมาตลอดในเฮือนนี่ โอ้ยบักม่วงก็แห้วหล่นเลย นี่หล่นก็กองอยู่นี่ ได้เป็นอันนี้ เนาะ
เหี่ยวเบิดแล้วนี่
หล่น อืม นี่
มันฮ้อนหลาย
เครื่องปลูกเพิ่นก็ยงดินหมด เพิ่นยงยงยงดินเพิ่นสิใส่ปุ๋ย เร่งหมากเร่งดอก ต้นมะนาวเป็นหมากหลายหลายหมากน้อยๆน้อยๆ เห็นบ่พี่น้อง กล้องคือจังมัวแบบนี้ นี่เลย นี่แหละมีลูกชายอยู่เฮือนก็ดีไปจังสี่แหละที่ว่าแม่มอนมาให้ไปใส่คือจังสี่เด้อเหตุผลพี่น้อง ก็มีผู้หักสมหักษาเฮือนซานปลูกนั่นปลูกนี่ พอได้กินได้อยากเนาะ เรื่องมันก็คือจังสี่ บ่แม่นว่าเขาบ่อยากไปดอก แต่แม่นี่แหละบ่ให้ไปมันบ่มีไผ บ่มีคนว่าซั่นซะ อืม คือถ้าน้อยเราก็ไปขายเครื่องซอยเอื้อยเราอยู่ปากซองพู้น นี่เพิ่นยงดินเวิดนี่ เพิ่นสิยงดินแล้วเพิ่นสิเอาปุ๋ยเพิ่นสิหดปุ๋ย ไปซื้อปุ๋ยแล้ว เอาเงินให้เพิ่นไปซื้อปุ๋ยแล้ว ผักใส่ก็งามงาม ผักอันนี้ก็เฮาบ่ได้ปลูกมันมันก็แก่แล้วมันก็เป็นอันนี้ผักแพรว ต้องปลูกใหม่ นี่ก็เพิ่นว่านในหอมป้อมเด้อพี่น้องนี่เด้ เพิ่นเฮ็ดนานว่านในผักอีกแล้ว นี่ ว่านผักหอมป้อม ใส่ข่อย ก็ได้ย้อนคือจังสี่แหละอยู่เฮือนอยู่ซาน ครัวนำเครื่องปลูกของพัง โอ้โหหอยตู ยงดินเพิ่นสั่งให้แม่ซื้อปุ๋ยแม่เพิ่นลืมซักกายไปเลย เลยเงินให้เพิ่นไปซื้อเอง ยงดินเบิด เพิ่นสิหดเพิ่นสิใส่ปุ๋ยเอาปุ๋ยลงบ่อเลยบ่หรือว่าจังไดละ เพิ่นเอาน้ำอยู่บ่อนะว่ามาหด สิมักปุ๋ยซะหั่น อันนี้เพิ่นก็เสียหญ้าแล้วนี่ เพิ่นเสียหญ้าแปลนเบิดแล้วนี่ เสียหญ้าออกเบิดแต่ต้น มะเขือนี่เด้ เพิ่นสิขุดนานพักเพิ่นสิหว่านพักอีกนี่เพิ่นเสียหญ้าแล้วแถวนี้ จังสี่แหละ ก็คือได้ย้อนจังสี่แหละเหตุผล พี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าเราขี้ข้านเราบ่ได้ขี้ข้านได้ ถ้าเบิ่นแล้วคนดุได้เรามักปลูกมักพังปลูกนั่นปลูกนี่ มักเพชรตัวใดมันสุกเราก็เก็บเมียน เข้าตู้เมียน อืม มังม่วง เนี่ยมันก็จะปุ๋ยลงบ่อนี่ละว่ามักบ่ออยู่นี่แหละนี่ มันเดดมันเหี่ยวหมดอีหยังก็ อืม อืมมังหงก็สิหล่นหมดละมังหงก็ได้ กำลังเป็นหมากพี่น้องเอ้ย ได้ปุ๋ยเพิ่นก็ซื้อมาแล้วพี่น้อง ถ้าเพิ่นซื้อปุ๋ยมานะ เพิ่นถอกลงได้ได้ครึ่งหนึ่งเลย ถอกลงบ่อเลยเพิ่นเอาลงบ่อเลยครึ่งหนึ่งเลย เพิ่นมักปุ๋ยสนี่นี่ มักปุ๋ยสนี่เลยบ่เบิ้น
ยัง
จะมักปุ๋ยลงบ่อเลยบ่นี่
เออ
อันนี้ เพิ่นเอาปุ๋ยลงนี่เลยลงบ่อนี่เลยพี่น้อง
เอาคุยเรื่องนั้นแหละแล้ว
เอาปุ๋ยลงนี่แล้วก็
ฝนบตกห้ามมันจะเถื่อ
เพิ่นสิหด
ลองกิน
เออไปซื้อปุ๋ยมาแล้วก็นี่เด้ นี่
เขาก็มี ไว้เลยพี่น้องเนี่ย
<laughs> แล้วเพิ่นเอานี่หด
นี่แม่ชื่อพูนมาใส่ ที่พนักเสียหงาแล้วมัน
อืม เจ้าหญ้าเจ้าสิเฮ็ดงานพักบ่นะเจ้าเสียหญ้า
ออกดอก เออเสียไว้แล้ว
เออวานพัก เปื่อยแล้วบ่แทนที่ว่าสิเปื่อยแล้ว
โอ้เปลี่ยนแล้วหักปูนเนาะปูน
เออเจ้าเขาร่นกินนี่บ่ นี่ตักเอาน้ำนี่แหละไปหดพี่น้อง
ยามถึงเบิดแล้วเฮาก็เป็นสะทังแล้วก็
เออ
เสียงานแบบนี้
เออ เมื่อตะกะเป็นใส่ลงนี่อีกแม่นบ่เป็นน้ำลงนี่อีก โหระพาก็งามงาม หอมหอมโหระพา หอมมาเลย หอมขนาดเลย นี่ หดนี่เลยหดเหงา
เงา
เพิ่นคูนดินน่ะเด้เพิ่นคูนดินเหงามาเพชรเลย เพิ่นก็หด แล้วมันก็ออกดอกใส่ปุ๋ยแล้วมันก็ออกดอกแล้วบาดนี่
เออใส่พูนแล้วก็ใส่พูนแล้วมันก็จานมันอันเนาะแม่
อืมเออ ใส่เออใส่ฝุ่นแล้วมันก็จะออกดอกแล้วบาดนี้ใบมันก็สิปงแล้วบาดนี้
ใบมันใบมันต้องหล่นออกก่อน
เออใบหล่นแล้วมันก็สิปงใหม่
อืม
มีหัวอาหารนั่นนั่นบ่ค่อยเบิ่งคือหัวอาหาร
เออ
<laughs> คือหัวอาหารปลาดุก
คือสิแม่นปนใส่ไปจากเพิ่นว่าคุยนะไปจ้ะ
เออ เออ มีหัวอาหารปลาดุกนำแต่ละปนนำปุ๋ยนะผู้องลองอยู่ อืม
เขาก็สิเลี้ยงสิขุด
ไม่ใช่จะว่าสิเลี้ยงปลาดุกบ่
เออเสร็จอ่างนี่ปลาดุก
เห็นวางใดฮะ
นะ
สิพูดวางใด
สิขุดสิขุดไปแถวมัน
สิพูดวางนี้
เออขุดแล้วก็ลาดปูนแล้วก็ ถกเป็นประมาณ
สิเห็ดวางนี้ เอาอัน สองเมตรบ่ทางยาว
เออสองสามเมตรแล้ว ยาวเติบได้
ทางยาวสองเมตรกับ
โอ้ที่
โอ้
ที่เรียกได้เติบแ
โอ้เป็นการเพิ่น
แค่กา
<laughs> เป็นการตะเบิ้นสีเลี้ยงปลาดุกเด้อพี่น้องบ้านนี้
อันอันเขาก็ชื่ออะไรนะแม่เนาะอันนั้นเนาะ
เออเลี้ยงมันต้องมีแหละผู้ซื้อลูกเอ้ยเออ
ว่าอันลูกไปไหนนะเขาซื้อมาเลยเนาะ
เออไปซื้อลูกมันแล้วมาเลี้ยง ลูกปลานั่น
ทุ่งเลยเนาะ
พูดมันมีบ้านนั่นนะผู้
ว่าไง
บ้านสนามไซเขาขายลูกปลาน่ะ เขาขายบ้านสนามไซ ลูกปลา
ปลาดุกก็มี
ปลาดุกก็มีบ้านสนามไข่บ้านสนามไซหั่น
อืม
บ้านกะนา
แสดงว่ามีเบิดปลาดุกดีเนาะ
มีปลาหยังก็มีหมดเขา เพาะขาย
เออ เอาเลี้ยงปลาดุกแหละ
อยู่นะ อืม ไปซื้อลูกปลาอยู่คุณแล้วมาปล่อย ท่านอยากเลี้ยง
มันมันมันบุบืนแน่ปลาดุก
อืม
เราหดเอาน้ำน้ำดิอันนี้พูดน้ำคุยไปก่อน
อืมอันนี้เอาน้ำปุ๋ยหดสะก่อนเด้อไปแล้วก็จังเอาน้ำอันนั้นหดน้ำลังอีกได้พี่น้อง อืมเอาน้ำใดหดน้ำดังอีก นี่แหละ มันก็เป็นฝุ่นสิแหละ ครัวมันเดี๋ยวมันก็หล่น ใบมันก็หล่นหมดแล้วมันก็สิปงใหม่เลยนี่ ปงใหม่มันก็ออกดอก ออกดอกใหม่เลย
ซุ่มนี่บุทันได้เป็นหมากช่างซุ่มนี่
เห็นไหม นี่
มันมันอะไรก่อนมันเป็นอย่าง
นี่เป็นดอกขึ้นวันนี้ ตัวนี้กำลังเป็นดอกนะ
มันเป็นดอกมันก็ต้องเป็นเลยใช่ไหม
อืมเป็นเป็นดอกมันก็เป็นแหละเนาะ
แล้วเสียมันอ่ะ
อืมเป็นดอกมันก็เป็นแหละ ทางนี้ก็หวานผักหอมป้อมปลูกผักบัวใส่ มดผักบัวกินน่ะเด้ เอาผักบัวมาปลูกใส่หวานหอมป้อมอีกทางนี้ เดี๋ยวซื้อหอมเปมาปลูก ผักอันนั้นผักแพรวมันก็ตัดตัดมาปลูกใหม่มันแก่เลย มันจังนั้น ตัดมาปลูกใหม่
โอ้ยตัดผมได้นะแต่คุยมันจะ
ตัดปลูกใหม่มันจังนั้น มันเพราะว่ามันแก่เลยเด้ อืม อืม อืม
เรียกปลาดุกเอง
อืม น้ำพุย มะม่วงข่อยจังยามใดสิสุกอยากกินเด้มะม่วงนี่ อยากกินมะม่วงสุกกับเขาวเด้นานสุก
แก่บ่
นานสุกแค่
มะม่วง ฉันได้จะปิด
ปะให้มันสุกคาต้นแหละ ไม่ต้องปิดไหมแหละ
อาจจะบริกินดิบบ่
บ่ ไว้สุกคาต้นอยากกินกับกับเขาว หมู
มันมัน
อย่าปิดไม่ได้หกหมากไม่นับนะ
หกบ่
เออ หกหมากมีหกหมากไม่นับเบิ่ง
ฉันนั่นแหละม่วง
มีหกหมากเอาไว้กินสุกอย่าอย่าปิดมันเด้ออยากกินสมไปปิดเอาตัวหนาบ้านพวกคันอยากสม เอาตัวนั้นตัวมันเป็นใหม่นะ อยากคันอยากกินสมไปปิดเอาตัวหน้าบ้านพุ่น
เออมันจะมีอะไรบ่
อืมตัวนี้อย่าปิดแม่เอาไว้กินสุกกินกับเขาว กินแล้วหดมันสมมันกระปงหน่อไม้กระปงหดมันตลอด ก็ได้กินมัน
ใบมันเสื่อมหมด
อืม
นี่ครับผมปลูกแล้ว น้ำมันก็อ่างอยู่แล้วนะ
อืม
บนน้ำ
บรรณาพ้นเนี่ยเป็นน้องน้ำเลยได้พี่น้องอยู่นี่นะคันฝนตกนี่
ตะกี้ว่าเสียดเลี้ยงนะโอ้บ่
เป็นน้องเลยเลยนี่ ถ่วมเลย
เออเลี้ยงป้าแต่ก็ได้บัดนี้
อืมเป็นน้องเลยเลยบัดนาพ้นนะ
เอาออก
จักยามใดฝนสิตกแดดกระแดดแท้ๆโพดกระแดดกระโดดแดด
เป็นดนเลย
คือเคยเนาะแดด เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องมาเฮือนมาซ่านแล้วก็ถ่ายเบิ่งผลงานลูกชายเฮ็ดว่าอิหยังเพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่เพิ่นก็มาย่งดินหมักผอกหมักเพชรไปซื้อปุ๋ยมาใส่หดปุ๋ยหดหยังหมักเพชรเพิ่น สวนครัวเพิ่นโอเคพี่น้องลาเด้อพี่น้องเด้อโอเคบายอืม
อ่ะ ลาให้พี่น้องเลย